สอนดาวน์โหลดคลิปวิดีโอจาก tiktok แบบไม่มีลายน้ำไม่มีด้านบนไม่มีด้านล่าง ง่ายมาก ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้ครูหนึ่งจะมาแนะนำสำหรับท่านที่อยากจะเปิดการมองเห็นในช่องทางอื่นๆ หลายๆ คนอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าการที่เราเอาคลิปวิดีโอที่เราถ่ายเองบน tiktok แล้วเราเซฟแบบมีลายน้ำเนี่ยเอาไปโพสต์ลงบนโซเชียลอื่นๆ อย่างเช่น Facebook YouTube ไอ จี อะไรเงี้ยครับ ถ้ามันมีลายน้ำ tiktok ติดไปด้วยเนี่ย มันจะทำให้ถูกปิดการมองเห็น ดังนั้นเราจะต้องโหลดแบบไม่มีลายน้ำครับ ซึ่งในคลิปนี้ครูหนึ่งจะสอนแบบวิธีอัปเดตใหม่ล่าสุด และครูหนึ่งก็จะสอนทั้ง Android แล้วก็ iOS ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่มือถือ Android ก่อนนะครับ ในฝั่งของ iOS รอชมในช่วงถัดไปเลยนะครับ ในคลิปเดียวนี่แหละ เดี๋ยวครูหนึ่งรวบรวมให้ในคลิปเดียวเลย เน้นนะครับว่าขอให้เป็นคลิปของเราเองนะครับ จะดีที่สุดจะได้ไม่ละเมิดสิทธิ์ของคนอื่นเขา เมื่อทราบตามนี้แล้ว เราไปดูขั้นตอนและวิธีกันเลยครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูวิธีการดาวน์โหลดแบบไม่มีลายน้ำนะครับครูหนึ่งจะเอาให้ดูก่อนครับ ปกติแล้วทุกคนทั่วไปเนี่ยเวลาดาวน์โหลดคลิปจาก tiktok ดาวน์โหลดยังไงนะครับอ่ะไปที่ tiktok เราก็เลือกคลิปวิดีโอที่เราต้องการจะดาวน์โหลดนะครับ อันนี้เวลาที่เราดาวน์โหลดปกติทั่วไปเลยที่ทุกคนโหลดโหลดกันเนี่ยเราจะกดที่ลูกศรแชร์ตัวนี้เห็นไหมครับ กดแชร์ แล้วมันจะมี pop-up ขึ้นมาว่าบันทึกวิดีโอเห็นไหมครับ ถ้าเรากดบันทึกวิดีโอตรงนี้ มันจะมีคำสั่งขึ้นมา ถ้าเกิดว่าใครไม่เคยบันทึกเลยนะครับ จะมีคำสั่งว่าให้อนุญาต เราก็กดอนุญาตไปครับ แล้วเขาก็จะมีแถบบอกว่าบันทึกแล้ว แล้วก็จะเด้งขึ้นมาว่าให้เราแชร์ไปทั้งช่องทางอื่นๆไหมอ่า อย่างปกติทั่วไปทุกคนเนี่ยก็จะแชร์ไปที่ ไลน์ Facebook อะไรอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับ ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นถ้าเกิดว่าเราแชร์ไป มันจะเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวครูหนึ่งแชร์ให้ดูเลยนะครับ อ่า แชร์ไปที่ Facebook แล้วกัน กดอนุญาต เนี่ยทุกคนเห็นไหมครับ สังเกตเห็นไหมครับว่ามันจะมี tiktok อยู่นะครับ เนี่ยมีลายน้ำเนี่ยสลับกันขึ้นลงขึ้นลง อย่างที่ครูหนึ่งบอกครับ ด้านบนด้านล่างเนี่ยมันจะสลับขึ้นอย่างเงี้ย ดังนั้นเนี่ยไอตัวโลโก้ tiktok ตัวเนี้ยครับ ตัวนี้แหละนะฮะ มันจะเป็นตัวที่ระบบอื่นๆอ่ะเขาไม่ชอบ เขาไม่ได้ชอบให้แพลตฟอร์มอื่นๆ มาอยู่ในแพลตฟอร์มเขาอยู่แล้วนะครับ เพราะเหมือนเป็นการเข้ามาโฆษณาให้กับคนอื่นเขาอะไรเงี้ยครับ ดังนั้นเขาก็จะกดเอาไว้ สังเกตเวลาเราโพสต์ไปคนจะมองไม่ค่อยเห็น ยอดวิวเราจะน้อย ดังนั้นเนี่ยให้เราเอาลายน้ำตัวนี้ออก วิธีการเอาลายน้ำออกเนี่ยในคลิปนี้เดี๋ยวครูหนึ่งจะสอนทั้ง Android แล้วก็ iPhone การทำเนี่ยเหมือนกัน แต่ว่าการเซฟการบันทึกลงเครื่องเนี่ยต่างกันลิบเลยอ่ะมาดูที่ Android ก่อนเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวกดปุ่ม Home ไปครับ วิธีการที่เราจะดาวน์โหลดคลิปในฝั่งของ Android เนี่ย เราจะต้องไปที่ Google Chrome แต่ก่อนที่เราจะไปที่ Google Chrome ได้ เราจะต้องไปเลือกคลิปวิดีโอใน tiktok ที่เราต้องการก่อนครับอ่าในที่นี้เราก็กลับไปที่ tiktok เหมือนเดิมครับ เปิด tiktok กดปุ่มแชร์ตัวนี้เหมือนเดิมครับ กดปุ่มแชร์ออกตัวนี้ แล้วไปหาคำสั่งที่เขียนว่าคัดลอกลิงก์นี่ครับ คัดลอกลิงก์กดไปที่คัดลอกลิงก์เลยครับ คัดลอกแล้วนะครับ ทีนี้ให้เรากดปุ่ม Home พักไปครับ แล้วให้เราไปที่ Google Chrome ให้เราพิมพ์ในช่องหา ด้านบนเลยครับ ด้านบนเลย ไม่ว่าท่านผู้ชมจะอยู่ในหน้าไหนก็ตาม หน้าที่ท่านผู้ชมไปเข้าเว็บไซต์อะไรต่างๆ ไม่ต้องสนใจ แต่ว่าด้านบนแถบด้านบนเนี่ย ท่านผู้ชมแตะไปครับ แล้วให้ท่านผู้ชมเขียนลงไปตามนี้ครับ snaptik ตามนี้นะครับ snaptik S N A P T I K ตามนี้ครับ เมื่อได้ตามนี้เสร็จ กดที่คีย์บอร์ดป้าย เราจะมาอยู่ในหน้าแบบนี้ ให้เราไปที่บรรทัดบนสุดครับ มันจะเขียนว่า snaptik dot app ตามนี้ครับ สัญลักษณ์จะต้องเป็นแบบนี้นะครับ แล้วกดเข้าไปเลยครับ จะเข้ามาในหน้าแบบนี้ ต้องบอกตามตรงว่าแอปนี้เป็นแอปใช้ฟรี สามารถไปดาวน์โหลดแอปมาก็ได้ แต่ครูหนึ่งไม่แนะนำเพราะว่ามันเดี๋ยวมันเกะกะเต็มเครื่องเปล่าๆ ดังนั้นเราใช้ผ่านเว็บเบราว์เซอร์ Google Chrome ก็ได้ครับ ก็จะมีโฆษณาขึ้นมานะครับ ทุกคนจะต้องกดตามที่ครูหนึ่งแนะนำอ่ะเมื่อเราคัดลอกลิงก์มาจากแอปใน TikTok แล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้เราคัดลอกเอาไว้แล้ว หลังจากนี้มันจะมีตรงนี้ นี่ มันจะมีคำว่าวาง ให้ท่านผู้ชมมากดวางเลยครับ กดอนุญาต ลิงก์ใน TikTok จะมาอยู่ตรงนี้เห็นนะครับ มาอยู่ตรงนี้แล้ว แล้วให้เรากดดาวน์โหลด หลังจากนี้ให้เรามากดดาวน์โหลดอีกทีหนึ่งครับ ตรงสีน้ำเงินเนี่ย มันจะมีโฆษณาขึ้นมา ไม่ต้องสนใจครับ ให้ท่านผู้ชมหาคำว่าปิด หรือตัวกากบาทก็ได้ครับ ในขั้นตอนนี้ ในที่นี้ของคุณหนึ่งมันเป็นกากบาท ก็กดกากบาทครับ แล้วระบบก็จะดาวน์โหลดเห็นไหมครับ มีการแจ้งเตือนแล้วนะครับ เราก็กดเปิดตรงนี้เลยครับ ได้แล้วครับ คลิปวิดีโอสังเกตนะครับ เดี๋ยวครูหนึ่งกดเพย์ดู สังเกตเห็นไหมครับว่าลายน้ำบนล่างไม่มี เห็นไหมครับ เปล่าๆเลยนะครับ แล้วทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าไอ้แล้วไอ้คลิปตัวนี้มันไปอยู่ตรงไหน จะได้ตามหาถูก อ่ะ เดี๋ยวกดไปให้ดูครับ กดปุ่มโฮไปนะครับ คลิปต่างๆเหล่านี้ส่วนใหญ่มันจะอยู่ในคลังภาพหรืออัลบั้มนั่นเองนะครับ หรือแฟ้มไฟล์โฟลเดอร์ที่สำหรับดาวน์โหลด เอาง่ายๆ ให้ไปที่แฟ้มก็ได้ครับ ง่ายที่สุดนี่ตัวจัดการไฟล์ บางคนจะเป็นสัญลักษณ์เป็นแฟ้มสีเหลืองๆนะครับในที่นี้ของคุณหนึ่งเป็นสีขาวฟ้าแบบนี้ก็กดไปที่ตรงนี้เลยครับ ตัวจัดการไฟล์ แล้วรอแป๊บหนึ่ง แล้วมันจะมีคำสั่งหรือโฟลเดอร์ที่เขียนว่าดาวน์โหลดอยู่เห็นไหมครับ เนี่ยมันจะโชว์ตรงนี้เลยครับ อ่า กดเข้าไปครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือ การดาวน์โหลดแบบไม่มีลายน้ำเห็นไหมครับ แล้วเดี๋ยวครูหนึ่งจะย้อนกลับไปให้ดูครับ อันก่อนหน้านี้ที่ครูหนึ่งดาวน์โหลดมาผ่านตัวแอป tiktok เองนะครับ อันนี้อันแรก เห็นไหมครับว่ามีลายน้ำต่างกันลิบเลยเห็นไหมครับ ถ้าครูหนึ่งเอาอันนี้ลง จะถูกปิดการมองเห็นแน่นอนนะครับ แต่ถ้าครูหนึ่งเอาตัวนี้ ที่ไม่มีลายน้ำเนี่ย อันเนี้ยจะถูกเปิดการมองเห็น เขียนแคปชั่นดีๆโดนๆหน่อยก็ ยาวเลยครับนะฮะ นี่ อันนี้ในฝั่งของ Android นะครับ ใครสงสัยขั้นตอนไหนก็พิมพ์คอมเมนต์ถามได้นะครับ ในฝั่งของ Android นะครับ ก็ Android มีเท่านี้เองครับนะฮะ เรียบร้อยแล้วขั้นตอนวิธีการดาวน์โหลดคลิปแบบไม่มีลายน้ำจาก tiktok มานะครับ ทำแบบนี้กันได้เลยอ่ะหลังจากนี้เรามาดูในฝั่งของ iPhone กันบ้างครับ iPhone iPad ทำเหมือนกันหมดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในฝั่งของ iPhone กันบ้างครับ iPhone iPad ทำเหมือนกันหมดเลยนะครับ ให้เราไปที่ tiktok เลือกคลิปวิดีโอที่เราต้องการจะดาวน์โหลดครับ ในฝั่งของ iPhone เนี่ยมันจะเป็นจุดๆๆๆเห็นไหมครับ มันจะไม่ได้เป็นลูกศรชี้ออกหรือแชร์ออกเหมือนกับในฝั่งของ Android แล้วนะครับ เราก็กดมาที่จุดๆๆนี้ นะครับ เหมือนเดิมครับ ถ้าเรากดบันทึกวิดีโอตรงนี้เนี่ย มันจะมีลายน้ำมาแน่นอนนะครับ ดังนั้นให้เรามาเลือกกดตรงนี้ครับ คัดลอกลิงก์ เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วกดพักหน้าจอนี้ออกไปครับ แล้วให้เราไปที่ Safari ตรงนี้ครับ เราจะไม่ไปที่ Google Chrome เหมือนในฝั่งของ Android นะครับ ไปที่ Safari ครับ แล้วไปที่แถบด้านล่าง ซึ่ง iPhone เนี่ยบางท่านเนี่ยใช้ฟังก์ชันเดิมอยู่แถบตัวเนี้ยแถบค้นหาเนี่ยมันจะอยู่ด้านบน ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เหมือนกันหมด ด้านบนหรือด้านล่างทำเหมือนกันหมด มันแค่ต่างฝั่งเท่านั้นเองนะครับ ครูหนึ่งไม่อยากย้ายขึ้นไปข้างบน ใช้แบบนี้ก็ใช้แบบนี้กันนะครับ ใครอยู่แถบบนก็ใช้แถบบนไป แต่ทำเหมือนกันหมดเลย แล้วแตะในช่องค้นหาครับ พิมพ์เหมือนเดิมเลยครับ snaptik S N A P T I K snaptik แล้วกด go เลยครับ สังเกตเห็นไหมครับมันจะเหมือนกันนะครับ อ่า แล้วเรากดเข้าไป เดี๋ยวมันจะมีขั้นตอนที่ไม่เหมือนกันแล้ว หลังจากนี้ แล้วให้เรากดวางเลยครับ กดวาง ลิงก์ที่เราต้องการจาก tiktok มาตรงนี้แล้ว แล้วให้กดดาวน์โหลด เลื่อนไปครับ มากดดาวน์โหลดอีกทีหนึ่งครับ จะมีโฆษณาขึ้นมาในขั้นตอนนี้ให้เราหาคำสั่งที่ปิด หรือกากบาทมันมีสองตัวเนี้ยตัวใดตัวหนึ่งแหละหาปิดให้ได้บางคำสั่งก็จะเขียนว่าโค้ดอ่าในที่นี้ของคุณหนึ่งเป็นกากบาทก็กดกากบาทครับ แล้วมันจะมีคำสั่งขึ้นมาในนี้จะไม่เหมือน Android ไหมครับเราก็กดดาวน์โหลดเลยครับตรงนี้กดดาวน์โหลด สังเกตตรงนี้ ถ้าแถบตรงนี้ของท่านผู้ชมอยู่ด้านบนก็ไปสังเกตด้านบนนะครับของคุณหนึ่งอยู่ด้านล่าง ตรงข้างๆกอไก่นะครับมันมีลูกศรชี้ลงสีน้ำเงินอยู่ให้ท่านผู้ชมแตะไปที่ลูกศรสีน้ำเงินตัวนี้ครับ แล้วเลือกรายการดาวน์โหลดตรงนี้ครับกดไปที่รายการดาวน์โหลด ทีนี้ท่านผู้ชมจะเห็นตัวคลิปวิดีโอที่ท่านผู้ชมต้องการ ท่านผู้ชมก็แตะเข้าไปที่คลิปวิดีโอนี้ครับ แล้วสังเกตมุมซ้ายล่างครับจะมีกรอบสี่เหลี่ยมแล้วชี้ขึ้นเห็นไหมครับให้แตะไปตรงนี้ แล้วเลือกบันทึกวิดีโอ เรียบร้อยแล้วครับ ต้องทำแบบนี้เท่านั้นนะครับมันจะต่างกับในฝั่งของ Android แบบนี้แหละครับอ่ะพอเราเลือกบันทึกปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะไปอยู่ในแอปรูปภาพหรือแกลเลอรี่นี่ครับแอปรูปภาพกดเข้าไป อันแรกเลยครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ ไม่มีลายน้ำทั้งบนทั้งล่างนะครับอ่าเดี๋ยวขยายให้ดูครับ แค่นี้เองใครสงสัยขั้นตอนไหนก็คอมเมนต์ถามได้เลยใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์พิมพ์เข้ามีประโยชน์ให้ครูหนึ่งด้วยนะครับครูหนึ่งสอนดี
และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ